สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิการผลิตสินค้าด้านเกษตรด้านประมงกลุ่มปลาส้มเวียงดงหลวงสูตรโบราณนะคะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางวิไลอุดดง อยู่บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่งหมู่ห้า ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นที่ทำการของกลุ่มปลาส้มเวียงดงหลวง เจ้าสูตรโบราณ ซึ่งกลุ่มเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตอนแรกนี่มีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คน แล้วก็หลังจากนั้นนะทางกลุ่มก็ได้เริ่มดำเนินกิจกรรมแปรรูปปลาส้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการปันผลนะ เพราะช่วงนั้นนะมันมีการขายแล้วก็เศรษฐกิจก็ดีนะเจ้า แล้วก็ได้เปิดตลาดหลายที่ พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเริ่มเข้าสู่ปีที่มีโรคระบาดนะเจ้า โรคโควิด เศรษฐกิจก็บ่ดี ตลาดก็ปิดไปตั้งหลายที่ ก็ทำให้ทางกลุ่มก็ค่อยได้แปรรูปอย่างที่ผ่านมานะเจ้า ในจำนวนที่นัก พอหลังจากนั้นก็ได้ทำอาชีพเสริมอื่น คือทำอาหารนะเจ้า พื้นเมืองขายตามตลาดนัด ซึ่งแต่เดิมเราก็ขายปลาส้ม พอเรามีอาชีพนี้ก็ทำให้สมาชิกอยู่ได้มีรายได้พอพอสมควร ซึ่งอาชีพหลักของที่นี่นะเจ้าที่กลุ่มตั้งเนี่ยเจ้าเป็นอาชีพปลูกลำไยนะเจ้า อาชีพหลักของเปิ้นเป็นพืชเศรษฐกิจเลยนะเจ้า แล้วก็ทำปลาส้มก็คือเป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้สมาชิกเขาก็เหลืออยู่ประมาณ สามสิบราย สาเหตุที่เหลือ สามสิบ รายก็เพราะหนึ่ง ด้วยอายุที่นักขึ้น สอง เสียชีวิต สาม มีการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น ก็เลยเหลือประมาณ สามสิบ รายนะเจ้า กลุ่มปลาส้มเวียงดงหลวงสูตรโบราณได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี คือสถานที่ผลิตสะอาดและปลอดภัย แล้วก็ได้โอท็อปสี่ดาวค่ะ แล้วก็ได้อนุญาตอย.จากสาธารณสุขจังหวัดลำพูน
ผลิตภัณฑ์นี้มีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ และทำให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
รสชาติกลมกล่อม บ่ส้มจนเกินไปเจ้า
ใช้วัตถุดิบในชุมชนเจ้า อย่างกระเทียม อย่างป๋าอะเจ้า แล้วก็มะขามเปียกเจ้า
ปลาส้มของกลุ่มเวียงดงหลวงจะรสชาติคือจะบ่มีกลิ่นคาวจะแล้วก็บ่เค็มเกินไปนะ
และในด้านการตลาดนี้ได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ไหนบ้างคะ
ไปขายที่กาดก้งโค้งในมอชอนะเจ้า ของคณะเกษตรนั่นนะเจ้า ทุกพฤหัสศุกร์แรกของเดือนนะเจ้าสองวันจะไปขายเดือนไหนละครั้งอะเจ้า ไข่ม่วนเจ้า
ตลาดต่อไปก็คือที่ถนนคนเดินที่อำเภอจอมทองนะเจ้าซึ่งจะมีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์
แล้วก็ขายในกาดในชุมชนนะเจ้ากาดเจ้าในหมู่บ้านแล้วก็ ร้านอาหารที่ฝ่ายวังปานนะเจ้า
ไปร้านส่งร้านอาหารลำปางเจ้า
ตั้งกูได้มีโอกาสได้ไปออกบูธร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะเจ้า เช่นฮึกกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานพัฒนาชุมชน เทศบาล อำเภอ และจังหวัด รวมถึงอบจตัวนะเจ้า นอกนั้นก็หน่วยงานของ พาณิชย์จังหวัด แล้วก็ วัฒนธรรมจังหวัด ซึ่งวัฒนธรรมจังหวัดนี่เคยไปร่วมงานที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเปิ้นจัดงานแต่ละปีก็มีหนังสือเจิญมาเขาก็ไปร่วม แสดงสินค้าแล้วก็ไป จำหน่ายสินค้าตัวเองมีสองอย่าง และท้ายสุดก็ไปร่วมออกบูธที่เมืองทองธานีงานโอท็อปซิตี้นะเจ้าการจัดการของกลุ่มนะเจ้าก็มี คณะกรรมการโดยข้าเจ้านะเจ้าเป็นประธาน แล้วก็มีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ การประชุมนี่ประชุมปีละสองครั้งเราก็จะมีสมุดบันทึกการประชุม เป็นหลักฐานแล้วก็ มีสมุดรายรับรายจ่ายนะเจ้าทำรายรับรายจ่ายไว้นะเจ้า แล้วก็ มีสมุดบันทึกการยืมของของกลุ่มบางทีแม่บ้านในชุมชนน่ะที่ เป็นกลุ่มย่อยๆนะเปิ้นมีกิจกรรมในในงานทำบุญงานขาวดำบางทีเปิ้นก็มายืม เป็นของของกลุ่มไปนะเจ้าก็มีการบันทึก ซึ่งสมาชิกก็เป็นสมาชิกของกลุ่มตัวแล้วก็เป็นแม่บ้านของหมู่บ้านตัวเจ้านี้นะเจ้าในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมนะเจ้าคือการ ทำป่าและการขายป่าเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดระบาดนะเจ้าก็ทางกลุ่มก็ได้ชะลอ การทำป่าไประยะหนึ่งถ้าเหตุการณ์มันเข้าสู่ปกตินะเจ้าก็จะเริ่ม ทำป่าเพื่อจำหน่ายต่อไปนะเจ้า
เนื่องด้วยป้านะคะ ได้เป็นศูนย์เครือข่ายสปก เครือข่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะป้าจึงได้รับโครงการยกระดับสปกเครือข่ายด้านประมงปลายน้ำนะคะ ทางศูนย์ได้ซื้ออะไรบ้างคะ แล้วก็คาดหวังจะดำเนินการต่อยังไงบ้างคะ
ทางกลุ่มนะเจ้าได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะเจ้าจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท และซึ่งทางกลุ่มเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มี ตู้แช่นะเจ้า แล้วก็ มีถัง บรรจุป๋า มีมีด มีเขียง และอื่นๆนะเจ้าอีกหลายรายการรวมแล้วสิบสามรายการ เพราะว่า อันเก่ามันทรุดโทรมแล้วมันใช้งานบ่ได้แล้วเจ้าก็เลยมีความต้องการที่จะใช้ อุปกรณ์เหล่านี้ก็ ขอไปทางโครงการนะเจ้าซึ่งได้รับการอนุมัติมาแล้วกลุ่มก็ได้รับของพร้อมที่จะดำเนินการต่อมีความคาดหวังว่าที่ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์หลายๆอย่างมาเนี่ยนะเจ้ามันต้องทำให้กลุ่มเนี่ยเจ้าสามารถต่อยอดจากสินค้าเดิมผลิตสินค้าใหม่ๆอย่างเช่นไส้อั่วป๋าอย่างเช่นป๋าแดดเดียวแล้วก็ป๋าส้มฟัก การที่ได้รับการสนับสนุนมานี้มันจะสามารถทำให้สมาชิกในกลุ่มนะเจ้ามีรายได้เพิ่มแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะเจ้าที่บ้านนี่ค่ะเป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งให้ความรู้ในด้านการแปรรูปปลาเพื่อจำหน่ายในชุมชนและก็ต่างชุมชนเป็นวิทยากรตัวนะเจ้าถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มต่างๆในการนำผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเราเอาไปช่วยเหลือชุมชนเวลามีงานในหมู่บ้านเช่นงานบุญประจำปีงานประเพณีก็คือเอาไปทอดเลี้ยงเพลพระเกิดเหตุไฟไหม้นะเจ้าในหมู่บ้านก็เอาปลาส้มไปทอดเลี้ยงแล้วก็ทำกับข้าวโดยใช้เงินส่วนของกองกลางของกลุ่มไปเลี้ยงข้าวเจ้าบ้านที่มาช่วยสร้างบ้านให้กับคนที่ถูกไฟไหม้และโรงเรียนตัวนะเจ้าเวลาโรงเรียนมีงานกีฬาก็เอาเงินส่วนที่เป็นกองกลางของกลุ่มไปซื้อผลไม้เช่นส้มเขียวหวานอ่าเอาไปมอบให้กับโรงเรียนนะเจ้าอยากทำสินค้าให้กับลูกค้าได้กินให้มีรสชาติที่แบบได้กินให้ลำให้ถูกใจเหมือนเฮากินลำจะได้เฮาก็อยากให้ลูกค้ากินได้มีความรู้สึกอย่างเฮาอย่างแล้วก็กินแล้วก็คือสินค้าที่เราทำออกไปนั้นน่ะต้องสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ทำให้สุขภาพดีมีรสชาติดีตัวและราคาถูกตัวนะเจ้าขั้นตอนแรกในการทำป่าส้มคือหนึ่งเอาป่าล้างน้ำให้สะอาดขอดเกล็ดโดยใช้ที่ขอดเกล็ดขอดเกล็ดป่าให้ทั่วตัวเลยป่าที่ใช้คือป่าจีนขั้นต่อไปก็จะเป็นการตัดหัวออกแล้วก็ผ่าท้องหัวนี่นะเจ้าสามารถเอาไปทำอาหารได้แหมหลากหลายบางคนก็เอาไปเจียนบางคนก็เอาไปต้มต้มโค้งต้มส้มเอาไปย่างเป็นปลาย่างก็สามารถเอ่อเอาไว้กินในในครอบครัวได้หรือบางทีเปิ้นก็ซื้อเอาไปสมาชิกซื้อเอาไปเอาไปหมักเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะเจ้าเอาไว้ใส่สวนลำไยใส่พืชผักก่อนที่เราจะตัดป่าเป็นชิ้นๆแล้วเอามาบั้งนะเราจะต้องดึงก้างออกบางส่วนก่อนต่อไปจะเป็นวิธีหั่นตัดเป็นท่อนนะจ๊ะเป็นชิ้นๆชิ้นมกงามนะเจ้าแล้วก็บั้งเพื่อที่เราจะเอาลงน้ำล้างแล้วก็เอาแช่น้ำบะขามเปียกนี่อย่างต้องใช้แช่น้ำบะขามหนึ่งทำให้ป่าหดตัวเนื้อมันจะแน่นสองทำให้มันสะอาดหายเหม็นคาวแล้วก็ป่าก็จะออกมาค่อนข้างสีน่ากิน เนื้อมันจะแน่นหดตัวแล้วก็หายเหม็นคาวเอาแช่ประมาณเกินชั่วโมง จะนำไปล้างก่อนนะเจ้าจนมันสะอาดประมาณสามน้ำจนน้ำมันใส ตอนที่เขาจะมักนะเจ้าสะเด็ดน้ำเรียบร้อยเนาะเขาก็จะ ขั้นตอนแรกคือใส่เกลือโรยไปที่เอาเทใส่กำเดียวนะเจ้า โรยโรยโรยอันมันจะข้อนมันจะเค็มขั้นตอนที่สองคือใช้หอมเตียมต้องตำให้ ให้ละเอียดให้มันแตกอย่างนี้นะต้องใช้หอมเตียมของไทยเขาเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมขั้นตอนสุดท้ายคือใช้ข้าวนะเจ้าสำหรับกลุ่มปลาส้ม เวียงดงหลวงนะเขาสูตรโบราณเนี่ยเขาใช้ข้าวสวยนะเจ้า ทิ้งไว้สักสิบนาที แล้วเราก็จะเอามาแพ็คในถังนี้เพื่อที่จะเก็บรักษาเขาจะต้องเก็บในถังแจ้ประมาณสองวันกลิ่นมันก็จะหอม ที่เขาจะสามารถเอาไปทอดไปปรุงอาหารอย่างอื่นได้ เป็นอันเป็นว่าสิ้นสุดวิธีการหมักปลานะเจ้าปลาส้มนี่เวลาเราทำเสร็จแล้วนะเจ้าขายส่งกิโลร้อยหกสิบขายปลีกกิโลร้อยแปดสิบ ถึงสองร้อยนะเจ้าพอแพ็คใส่ถุงเสร็จจะเก็บรักษาเอาไว้ขายเขาต้องเอามาใส่ในถังแจ้ ที่มันมีอุณหภูมิต่ำมาอันมันจะทำให้มันส้มเวยแล้วก็ รสชาติบดีเจ้าลูกค้าก็จะมา ซื้อบนิยมบริโภคนะเจ้าตอนนี้นะคะ เป็นการ แพ็คปลาซีลปากถุงนะเจ้า